เซรั่มตัวนี้นะคะ ชื่อว่าโบมูน สิบเปอร์เซ็นต์ Vita Booster นะคะ
ค่ะนี่นะคะก็จะเห็นว่าฝ้ากระนะคะก็จางลงแบบเยอะมากๆแล้วนะคะ นี่นะคะแล้วผิวหน้านะคะก็ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ จากผิวแห้งกร้านนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าผิวหน้าเริ่มอิ่มน้ำขึ้นนะคะ ค่ะนี่นะคะก็คือผิวหน้าปัจจุบันนะคะ ก็จะเห็นว่าผิวหน้าขาวกระจ่างใสมากๆเลยนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีฝ้ากระจุดด่างดำหนามากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือหายแล้วนะคะ แล้วก็ผิวแบบว่ามีออร่ามากๆเลยนะคะนี่ กลับมาดูดีแบบนี้นะคะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ ไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ